วัสดีค่ะ
ผมจะบริจาคให้คุณ 1,000 บาท ตอนเที่ยงเที่ยง พรุ่งนี้
คุณพี่จะเอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะ คุณพี่ เอาชื่อขึ้นหน้าจอไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่จำเป็น
อ๋อค่ะ คุณพี่ขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
แต่ ผมจะให้คุณ อมของลับของผม
อ๋อ ไอสัตว์นรกไปให้แม่มึงอมก่อน ยิ่งลักษณ์มันชอบ เพราะว่ามันกินถั่งเช่าแล้วมันคัน นะ ไปให้ยิ่งลักษณ์อมก่อนมันชอบฉันไม่ชอบ <laughs> นะ มึงให้กู10 ล้านกูยังไม่เอาเลย ไอเอากับไอ้โรคจิตอะใครจะเอาอะ ของกูเนี่ยนะ พวกโรคจิตอย่างมึงอะ ให้10 ล้านกูยังไม่เอา เพราะว่ามึงเป็นพวกโรคจิตทำลายชาติ ถ้าจะให้อมอ่ะให้ยิ่งลักษณ์อมมันชอบมันกินถั่งเช่าแล้วมันคัน นะ ตัดสายไปเลย นะคะ นี่แหละพวกโรคจิต